สวัสดีครับผมสวนสานฝันปันสุขสวัสดีครับ วันนี้ก็ พามาดูเฟิ่นหงมี่นะครับ ดกแล้วก็ทรงผลใหญ่มากนะครับนี่ ก็นี่ครับผม อันนี้คือห่อไว้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับทรงผล นี่ครับสวยๆเลย อันนี้ประมาณ 2 ลูกโลนะครับ นี่ครับทั้งต้น เนี่ยดูแบบทั้งต้นเลยครับ เป็น เฟิ่นหงมี่สายพันธุ์ใบบิดนะครับตัวนี้ สายพันธุ์ใบบิดคือ บอกเลยว่าดกมากครับ เนี่ยครับดกมากจริงๆ เนี่ย ดกมากแล้วก็ผลสวยครับเหมาะกับ ทำการตลาดในเชิงพาณิชย์ครับทำผลก็ได้ทำกิ่งก็ยังได้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็กิ่งก็ เหลืออยู่ประมาณ100 กว่าบาทนะครับ150 150 160นะครับแล้วแต่กิ่ง ดูการห่อผลของแต่ละรุ่นนะครับคือ เราจะห่อเป็น2รุ่น3รุ่น แล้วก็เราก็จะมีผลเก็บ ออกมาตลอดนะครับ นี่ครับเฟิ่นหงมี่สายพันธุ์ใบบิดครับผม เราจะมีการห่อผลเป็นรุ่นๆไปนะครับนี่ครับอยู่ในนี้คือหลายรุ่นนะครับ นี่ มีหลายรุ่นมาก อันนี้คือเนี่ยมีผลหมดนะครับนี่ กำลังโตอันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับรุ่นที่2แล้วก็อันในนี้ก็มีผลหมดครับเนี่ย ครับ ของแท้นะครับ ไม่จกตานะครับ เฟิ่นหงมี่ สวนสานฝันปันสุขนะครับ อันนี้เป็นอีกที่หนึ่งนะครับผม ก็ใครสนใจกิ่งพันธุ์ก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวเบอร์โทรกับไลน์เดี๋ยว ผมจะแปะไว้ที่ อยู่ในคลิปอยู่แล้วนะครับ ก็ท่านใด สนใจกิ่งพันธุ์ก็ สามารถ แอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาได้เลยครับผม เดี๋ยวผมไปเอา มีดก่อนนะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะผ่าลูกนี้ให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็โอเคครับผมนี่เดี๋ยวจะผ่าลูกนี้ให้ดูนะครับ เฟิ่นหงมี่ โอเคสวยมากครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นฝรั่งไส้แดงที่หวานกรอบนะครับผม เดี๋ยวผมชิมให้ดู หวานกรอบมากนะครับ ติดผลง่ายนะครับ เฟิ่นหงมี่เหมาะสำหรับการ ทำผลขายเลยนะครับ อร่อยครับ ครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจกิ่งพันธุ์ก็ สั่งกันเข้ามาได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ